สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำนะคะ กาแฟปนันชิตาค่ะ กาแฟนะคะที่เหมาะกับคนรักสุขภาพนะคะ คนที่รักหุ่นตัวเองนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะเป็นกาแฟที่มีแคลน้อยนะคะ มีแค่ 60 แคลอรี่ค่ะทำให้เรานะคะคุมหิวแล้วก็อิ่มนานด้วยนะคะ น้ำตาลเนี่ย 0%นะคะ ไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ 0%ค่ะ เป็นกาแฟที่เราสามารถชงได้ง่าย ๆเลยนะคะ เราจะดื่มได้วันละ1ถึง2ซองก็ได้ค่ะ กาแฟตัวนี้นะคะดื่มแล้วนะคะตัวนุชเองนะคะเป็นคนดื่มเองนะคะ ก็ทำให้รูปร่างนะคะ หุ่นเล็กลงมานะคะ มีเอวเล็กลงนะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่รักหุ่นตัวเองนะคะ แนะนำเลยค่ะง่ายๆนะคะ แค่ชงดื่มนะคะ ในทุกๆเช้านะคะ ใครที่รักหุ่นตัวเองแนะนำเลยค่ะ ยังช่วยให้เราคุมหิวอิ่มนานด้วยนะคะ ทานได้น้อยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วคุณจะรักนะคะ กาแฟปนันชิตาค่ะ1ซองนะคะ ใน 1 กล่องจะมี 10 ซองนะคะ 1 กล่องราคาเพียง 245 บาทนั่นเองค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ